ตำนานจอมยุทธ์ ถังซานภาคสี่ เริ่มต้นมาเป็นเด็กน้อย เขาถูกฟักออกมาจากไข่ พร้อมสปิริตคู่ การกำเนิดใหม่ นี้ เขาได้มีศักยภาพที่ ไม่เหมือนใคร ใคร ฉันคือใคร ฉันอยู่ที่ไหน เธอได้เดินทางข้ามกาลเวลามา เป็นหลายพันปี และกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตัวตนของ สาวผมเงินยังคง เป็นปริศนา เขาได้ถูก พบอยู่ที่ชายฝั่ง ทะเล เขาได้สูญเสียความทรงจำไปหมดแล้ว เขาคือใคร บทนำ ศูนย์วิจัยสา สาขาเทียนดู การทดลอง ละลายน้ำแข็งเริ่มต้น ค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิในการละลายน้ำแข็ง เพิ่มสารอาหาร ความหนาแน่นสูง เตรียมการนำ พลังวิญญาณ นำน้ำแข็งถูกละลาย น้ำแข็งถูกละลายแล้ว ตัวอย่างเป็นอิสระแล้ว ตอนนี้ ดีมาก เริ่มต้นการฉีดยา ซ่อมแซมฮอร์โมนได้ โรเจอร์ขณะนี้กำลังจะฉีดยา รายงานฉุกเฉิน ปลายเข็มฉีดยาทองคำไม่สามารถที่จะ เจาะเข้าสู่ผิวหนังได้ อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง เร็ว ใช้ ใช้การนำทางพลังวิญญาณให้มากขึ้น อย่างเฉียบพลันและ ช่วยชีวิตนางให้ได้ เพิ่มการ เพิ่มการนำพลังวิญญาณ ศาสตราจารย์ เธอถูก เธอดูดซับสารอาหาร สารอาหารของเหลว ไปอย่างรวดเร็ว เอาอีกชุด เพิ่มพลังการนำวิญญาณ พยายามเพิ่มการนำพลังวิญญาณให้มากขึ้น และมากขึ้น อย่าหยุด หัวใจเธอกำลังเต้น พลังของเธอคงที่ ลืมตาแล้ว เร็วเพิ่ม อากาศ เพิ่มออกซิเจน ฉันคือใคร ฉันอยู่ที่ไหน ดาวเคราะห์แม่ ดาวเคราะห์รูรู เด็กสาวกำลังวิ่งเก็บเปลือกหอย ตามชายหาด ฮ่าฮ่าฉันจับ ฉันจับมันได้ เอ๊ะ คือที่ไหน เก็บเกี่ยวได้ดีเยี่ยม ทะเลเนี่ย และดีที่สุด นั่นคือใครอ่ะฮะ นั่นมันเป็นศพแม่เจ้า เป็นศพแน่ๆ จ้า เดี๋ยวนะ ทำไมฉันต้องกลัวมันด้วยล่ะ ฉันอยู่ระดับแกรนด์มาสเตอร์นะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นสปิริตอสูรสัตว์ทะเล ฉันก็สามารถกำจัดเขาได้ แสงสว่างศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะเป็นศพจริงๆสินะ ฮ่า ฉันนี่โชคร้ายจริงๆเลย เรียกตำรวจดีกว่า จ้าซอมบี้ แอบมาหลบโขดหิน ดู ตาสว่าง ตาค้าง ว้าว โออยู่ ที่นี่ที่ไหน ฉันคือใคร ตอนนี้กำลังงงระหว่างทางเลิกกับนานะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังความจำเสื่อม ก็ลูกชายทั้งบูริน เข้าสู่ตอนที่สาม ขั้วโลกเหนือของดาวดูลู พวกเราพบสิ่งมีชีวิต มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งเมตรและยาว ยาวประมาณสามสิบเซน กว้างประมาณสามสิบเซน มันอยู่ในสิ่งที่มีรูปร่างเป็นวงรี ไม่มีสัญญาณอันตรายจากระยะไกล บอสผม ผมเอามันมาแล้ว มันมีรูปร่างเหมือนไข่ นี่มันเหมือนกับไข่สปิริตสัตว์อสูรโบราณเลย พวกเราเจอแจ็คพอตแล้ว แลนเซีย หัวหน้าฝ่ายวิจัยของดูรู ศูนย์วิจัยสหภาพสาขาที่เทียนดู นักวิจัยสปิริตสัตว์อสูรโบราณ แอนแซง นักวิจัยสปิริตสัตว์อสูรโบราณ เหมือนกับนี่คือของขวัญจากสวรรค์สำหรับงานแต่งงานของพวกเรา ไปที่ฐานทัพบัญชาการกันเถอะ ฉันรักเธอนะ ถึงแม้ว่าเธอจะไร้เดียงสาก็เหอะ ถ้านายพูดอีกรอบ ฉันจะต่อยนายแน่ โอเค โอเค ฉันไม่พูดแล้ว เอาเถอะกลับไปที่ยานกัน เราจะได้ไปทำงานการทดลองกัน พวกเราจะต้องเก็บไว้ในที่แช่แข็งไหม บอส เอาล่ะ เรามาทำการทดลองง่ายๆกันเถอะ ตามไปที่สแกนเนอร์ ไข่ฟองนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสปิริตของสัตว์อสูรหนึ่งแสนปี ไข่ฟองนี้อาจจะมาจากมามาจากสปิริตสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิ พวกเราจะต้องกลับไปที่ห้องวิจัยก่อนที่เราจะสแกนอย่างละเอียด นี่เป็นโอกาสหนึ่งในพันล้านที่จะค้นพบตัวอย่าง พวกเรานี่ผู้โชคดีจริงๆ เอ๊ะ มันกำลังจะออกมาแล้ว ไข่กำลังแตก นั่นมัน เปิดใช้งานเร็ว ไข่กำลังฟัก เอ๊ะ นั่นมันแขน สัญญาณสิ่งมีชีวิตกำลังลดลง มันลดลงไปเป็นสัตว์อสูรหนึ่งหมื่นปี เอ๊ะ สัญญาณชีพเขากำลังลดลงเรื่อยๆ หนึ่งพันปี หนึ่งร้อยปี นี่ นี่มันเด็ก นี่มันเป็นไปได้ยังไง นี่มันคือลูกมนุษย์ บอส ตอนนี้สัญญาณชีวิตของของมันมีความเสถียรแล้ว นี่มันระดับโลกมนุษย์ครับ อะไรกันสิ่งที่พวกเราเจอในถ้ำน้ำแข็งขั้วโลกเหนือคือลูกมนุษย์ที่ฟักออกมาจากไข่ มันเป็นไปได้ยังไง ทดสอบอีกครั้งสิ โอเคครับ ตามข้อมูลแล้ว พูดไม่ได้เต็มปากหรอกนะว่านี่คือลูกมนุษย์ เขากำลังกินเปลือกไข่ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นลูกมนุษย์ปกติ ดังนั้น แล้วการวิจัยครั้งนี้คือ นอกเหนือจากเปลือกไข่แล้ว พวกเราไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่านี้เลย พอแยกเปลือกไข่กับเด็กออกเด็กร้องไม่ยอมหยุด ทำไมเขาถึงร้องในขณะในทันทีเลยล่ะ ก็คุณเอาอาหารของเขาไปนี่ ทำไมเขาจะไม่ร้องล่ะ โอ้นั่นสินะ ดูสิเขาไม่ร้องแล้ว แต่ว่าพวกเราจะต้องทำอะไรบ้าง เออมันก็ให้เขากินอีกหน่อยเถอะ เปลือกไข่สีรุ้งกำลังถูกเด็กน้อยกินไปเรื่อยๆ เปลือกนั่นพวกเรามีเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ บอส นี่กำลังจะกลายเป็นปัญหานิดหน่อย เมื่อไม่นานมานี้สหภาพมีการลงโทษเกี่ยวกับโปรแกรมการวิจัยปลอม พวกเราไม่สามารถอธิบายได้เมื่อพวกเรากลับไป ฉันเข้าใจมันรุนแรง บันทึกส่วนที่เหลือของเปลือก พวกเราต้องเก็บรักษางานวิจัยนี้ไว้ พอไม่ให้เด็กกินเปลือกไข่เด็กก็ร้องไม่ยอมหยุด รับทราบ หวังว่าพวกเราจะสามารถหาประโยชน์จากเปลือกไข่เหล่านี้ได้ หรืออะไรก็ได้ ความยุ่งยากทั้งหมดนี้ที่เราทำจะไม่มีประโยชน์ ตอนที่สี่ขณะที่เอาเปลือกไข่แยกออกไปเก็บไว้อีกที่เด็กร้องไห้ไม่ยอมหยุด ร้องไห้ไม่ยอมหยุด จนกระทั่งเปลือกไข่ละลายกลายเป็นหมอกลอยเข้าปากของเด็กน้อย เด็กน้อยกินอิ่ม นอนหลับที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เด็กน้อยคนนั้นไม่ได้ร้องเลย เดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบเขาทีหลังดีกว่า ฮะ ทำไมพวกนายทั้งหมดถึงมาอยู่ที่นี่ มีอะไรผิดพลาดเหรอ อะไรเกิดอะไรขึ้น ชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายของเปลือกไข่มันหายไป ไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่ได้ทำมันนะ ไม่ต้องกลัว ฉันเชื่อเธอ เดี๋ยวไปเช็คกล้องวงจรปิด เราก็จะได้คำตอบเองแหละ ผลจากการตรวจสอบทำให้รู้คำตอบว่าชิ้นส่วนเปลือกไข่นั้นหายไปตามอากาศ โดยไม่มีการทิ้งร่องรอยไว้เลย พวกเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย และพวกเราก็ไม่มีไอเดียอื่นเลย พวกเราจะต้องทำยังไงดีบอส แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าพวกเราไม่มีตัวอย่างหรืองานวิจัยเลย พวกเราอาจจะต้องพยายามให้หนักขึ้นในครั้งหน้า แต่ว่าพวกเราจะทำยังไงกับเด็กนี่ดี ฉันจะเลี้ยงเขาเอง เธอจะมีลูกก่อนแต่ง เธอนี่เป็นคนบ้าจริงๆ ฉันบอกคุณแล้วว่า ว่าอย่ามาเรียกฉันแบบนั้น เนื่องจากเขาไม่มีแม่ ดังนั้น ฉันจะเป็นแม่ให้เขาเอง คือ เด็กคนนี้ ต้องการแค่แม่อย่างเดียว ไม่ใช่ต้องการแค่แม่อย่างเดียว แต่เขายังต้องการพ่อด้วย แล้วนั่น จะทำให้คุณเป็นแม่ที่เหมาะสมได้ มันก็เหมือนกับซื้อตั๋วหลังจากขึ้นรถไฟนั่นแหละ ฮ่าฮ่า พูดได้เยี่ยมมากบอส ยินด้วย ยินดีด้วยนะกับพวกคุณ นี่คือคุณจะเสนอให้ฉัน ขอโทษสำหรับทั้งหมดนี้ ฉันจะรวบรวม รวมชื่อของทุกคนใส่ไว้ในผลงานครั้งนี้ มันไม่สำคัญ ถ้าพวกเราจะละทิ้งเกียรติและผลงานนี้ บอสเนื่องจากคุณจะเลี้ยงเด็กคนนี้ ทำไมคุณไม่ตั้งชื่อให้เขาหน่อยล่ะ สามวันต่อมาทีมทั้งหมดได้นำเด็กกลับมาที่ห้องวิจัย คนอื่นๆไม่สามารถตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของเด็กคนนี้ได้ แต่ข้อมูลอื่นเป็นปกติหมด ไม่มีใครนำการค้นพบของการสำรวจนี้ไป เพื่อที่จะให้เด็กคนนี้ได้ ไอดีที่ถูกกฎหมายในสหภาพ ได้แต่งงานกันในหนึ่งเดือนถัดมา ดังนั้นเด็กคนนี้จึงมีไอดีเป็นของตนเอง ก็คือเหลนเซียว แม่คือหลานเฉิน
ลูกคือหลานซุนหยู่